สามขวบไม่ได้ยอมให้ใครอุ้มง่ายๆใครที่ย้อนกลับไปดูรายการจอมขวัญจะเห็นได้ว่าแม่สามีมีลางสังหรณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ไม่ไว้ใจเจ้าของบ้าน
ก็นี่แหละค่ะ มีความเชื่อมโยง แม่ก็ไม่รู้ว่าลุงพลรักลูกเราในมุมไหน แต่คือทุกครั้งที่เขาออกรายการสองสามวันเมื่อวานใช่ไหมคะประมาณเมื่อวาน ก็ยังพูดเหมือนเดิมอีกทำไมลุงรักลูกเรามากจน จนสัญชาตญาณความเป็นแม่น่ะมันต้องดึงลูกคืน ตั้งแต่น้องยังไม่หาย
เอางี้นะคะ เราไม่นับหลังจากเกิดเหตุกับชมพู่นะคะ เราย้อนกลับไปตอนที่แม่บอกแม่สงสัยตั้งแต่ก่อนชมพู่จะหายเนี่ย ตอนที่สงสัยว่าลุงพลรักชมพู่มากเกินไป ตอนนั้นคิด
ให้มันเป็นความกังวลใจแปลกๆที่เราไม่อยากให้ลูกเราไปตรงนั้น ไม่มีไม่มีเซนส์ที่ผีมาบอกหรือว่าไม่มีเซนส์โน่นนั่นนี่ไม่มีการไปดูร่างทรงหมอดูอะไรพวกนี้นะคะแม่สาไม่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ก็เลยไม่มีการทำขวัญไม่มีการใช้หมอดูหมอทรงอะไรพวกนี้ไม่ไม่ใช้ไม่มีแต่มันเป็นความกังวลแปลกๆที่เราไม่อยากให้ลูกเราไปอ่ะนะมันเป็นความกังวลแปลกๆที่เราไม่ไม่อยากให้ลูกเราไป
ทำไมลุงรักลูกเรามากจน จนสัญชาตญาณความเป็นแม่น่ะมันต้องดึงลูกคืน ตั้งแต่น้องยังไม่หาย
เอางี้นะคะ เราไม่นับหลังจากเกิดเหตุกับชมพู่นะคะ เราย้อนกลับไปตอนที่แม่บอกแม่สงสัยตั้งแต่ก่อนชมพู่จะหายเนี่ย ตอนที่สงสัยว่าลุงพลรักชมพู่มากเกินไป ตอนนั้นคิดไหมว่าที่เราคิดว่าเขารักมากเกินไป มันจะพาอันตรายมาถึงชมพู่ หรือว่าเราก็คิดแค่ขึ้นมาว่า เออเขาดูรักเราลูกเราจัง เขาดูรักลูกเรามากเกินไป
คิดค่ะ
ตอนนั้นคิดไว้ว่าอะไรคะ
คิดไว้ว่าน้องเป็นเด็กผู้หญิง แล้วลุงก็เป็นลุงเขย อย่าให้ติดลุงมากเกินไป อย่าให้ไปอย่าให้ไปบ้านลุงมากมากเกินไป เพราะลุงก็มีลูกชายลูกชายอยู่สองคน
อืม
ถ้าเกิดติดมากเกินไปแล้วกลัวอันตรายนี่แหละค่ะ
นะตอนนั้นเขาก็มีหมาน้อยบ้านนั้นเขามีหมาน้อยแม่สาก็เลยไปขอหมาที่บ้านคนบุญไปขอมาสี่ตัวเลยค่ะเจ้าของหมาที่บ้านคนบุญบอกว่าหมาเขาออกลูกสี่ตัว
มาค่ะสำหรับเราเราก็เห็นด้วยกับแม่นะคะ เพราะว่าการที่เรามีลูกผู้หญิง คือเราก็ดูข่าวเห็นไหมคะ บางทีเด็กยังไม่ถึงขวบสองขวบก็อาจจะโดนแบบบางทีก็อาจจะเป็นพ่อคนใกล้ตัวแม่เขาระแวงเขาระวังก็ถูกแล้วค่ะ เพราะไอ้ลุงน่ะมันเป็นลุงเขย แถมไม่มีอะไรกับเมียมาด้วย มันก็ทำให้คนเป็นแม่ก็อาจจะคิดไปได้เข้าใจไหมคะ เราไม่ได้อยู่ตรงนั้น แม่เขาต้องสังเกตเห็นสิ ว่ามันรักผิดปกติคือเขาไม่อยากจะพูดอันนี้หนูคิดเองนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับแม่นะ แต่หนูคิดว่าก็ถูกแล้วค่ะ ที่แม่ต้องดึงออกมาน่ะ ก็เขาก็กันไว้ก่อนไงคะเพราะว่าลูกเขาเป็นลูกสาวถูกไหมคะ
ที่มันทำให้เราไม่อยากให้
เออ
ไม่อยากให้ลูกเราไปที่นั่น
แล้วจะมาทัวร์ลงไปเชื่อคำพูดไอ้จำเลยหาว่ามาคิดอกุศลเอ้าอีห่าก็กูเป็นแม่ป่ะ
มันมีอะไรแปลกๆมันมีอะไรอยู่ นะ แม่กล้าพูดในรายการจอมขวัญแบบนั้นแม่เป็นคนที่ใช้ภาษาไม่เก่ง
เออกูก็คิดไม่ดีไว้ก่อนป่ะเพราะลูกผู้หญิงด้วยถูกไหมคะ
นะ
แล้วข่าวสมัยนี้ก็มีเห็นอยู่ใช่ไหมคะ
เรียบเรียงคำ ไม่เป็นเรียบเรียงคำไม่เก่งแล้ว
คือผมก็รักเหมือนลูกผมคนหนึ่งอ่ะ ผมคิดว่าครั้งแรกเขาอาจจะไม่คิดเอาถึงชีวิตมั้งครับ ถึงจะได้พาน้องน้องชมพู่ไปอยู่ถึงสองวันสามวันขนาดนั้น โดยที่ไม่นำมาส่งเลย เพื่ออาจจะกลัวความผิดอย่างอื่นครับ
สามขวบไม่ได้ยอมให้ใครอุ้มง่ายๆ
ใช่ค่ะ และไอ้คนที่คิดว่าแม่เป็นคนทำหรือพ่อเป็นคนทำนี่มึงตรรกะป่วยมากถูกไหมคะ เด็กสามขวบใช่คนใกล้ชิด ถ้าแม่เขาทำจริงแม่เขาถูกจับไปแล้วจริงไหมคะ เออ ทีเนี้ยมันก็เหลือแค่คนใกล้ชิด ซึ่งใครล่ะคะมีพิรุธสุดที่ตอบไทม์ไลน์ไม่ได้ ก็อย่างที่เห็นอย่างเช่นเรื่องเนี่ยค่ะ เคยให้สัมภาษณ์ว่าเติมลมรถ พอพอแบบพอผ่านไปสักนี้ก็บอกว่า ไม่ได้ไปเติมอีกแล้ว แถมยังมาพูดว่าถ้าวันนั้นผมเอาน้องไปเรื่องก็คงไม่เกิดเนี่ยค่ะคำสัมภาษณ์อะแล้วถ้าถ้าเราเป็นแม่เราจะไม่สงสัยเหรอถูกไหมคะ แม่เขาก็มีสิทธิ์สงสัย ถ้าตัวเองไม่ได้ทำก็เคลียร์ไทม์ไลน์มาก็จบ แต่นี่อะไรก่อนถูกไหมคะทุกคน